สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประกอบพิธีสมโภชพระอารามครบหนึ่งร้อยปีและทรงยกเศวตฉัตรขึ้นกลางกั้นเหนือพระพุทธรัศมีพระประธานประจำพระอุโบสถวัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มีผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความปลื้มปิติในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดอุดรธานีอีกครั้ง หลังจากเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทรงเยี่ยมราษฎรที่โรงพยาบาลอุดรธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มีประชาชนจากเทศบาลนครอุดรธานีและพื้นที่ใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงวัดโพธิสมภร มีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินเข้าพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธรัศมีพระประธานประจำพระอุโบสถ ทรงกราบทรงศีลประธานสงฆ์ถวายศีลจบทรงประกอบพิธีสมโภชพระอารามครบหนึ่งร้อยปีและทรงยกเศวตฉัตรขึ้นกลางกั้นเหนือพระพุทธรัศมีพระประธานประจำพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสำริดหน้าตักกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตรความสูงจากพระเพลาถึงพระเศียรสองเมตรสามสิบเซนติเมตรมีอายุราวหกร้อยปีเศษ ที่พระเศียรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเจ้าพระยามุขมนตรีอวบเปาโรหิตอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถเมื่อปี สองพันสี่ ร้อยหกสิบเจ็ด วัดโพธิสมภรสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าโดยมหาอมาตรีพระยาศรีสุริยราชวรานุวัตรโพเนติโพสมุหเทศาภิบาลมณฑลอุดรร่วมกับชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาสร้างวัดเพิ่มในเขตเทศบาลเมืองอุดรธานีเพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์และพิธีบำเพ็ญกุศลต่างๆเดิมชื่อวัดใหม่ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวิสุงคามสีมาและพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าประทานชื่อวัดว่าวัดโพธิสมภร ต่อมาปี สองพันห้าร้อยเจ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเป็นวัดสังกัดธรรมยุติกานิกายแห่งแรกของจังหวัดอุดรธานี ที่ผ่านมาจัดการศึกษาพระพุทธศาสนาโดยจัดตั้งศูนย์บาลีศึกษาอีสานธรรมยุตภาค แปด เก้า สิบ และ สิบเอ็ด พร้อมกับตั้งศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์และเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดอุดรธานีปัจจุบันดำเนินงานเผยแผ่และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมาครบ หนึ่งร้อย ปีนับตั้งแต่ปีที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาแสดงถึงความรุ่งเรืองและแรงศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาของชาวจังหวัดอุดรธานี โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบำรุงพระอารามจากนั้นพระราชสารโกศลวงไทยสุภวงศ์วังโสเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรเฝ้าถวายพระนิรันตรายจำลองเนื้อทองสำริดพระชัยวัฒน์นิรันตรายเนื้อทองคำและถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายพระนิรันตรายจำลองเนื้อทองเหลืองปิดทองและพระชัยวัฒน์นิรันตรายเนื้อทองคำแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ปัจจุบันวัดโพธิสมภรมีพระสงฆ์และสามเณรสามสิบเจ็ดรูปภายในวัดมีถาวรวัตถุและปูชนียวัตถุสำคัญต่างๆเช่นพระอุโบสถหอระฆังพระบรมธาตุเจดีย์พระพุทธรัศมีพระพุทธรูปศิลาแลงพระบรมสารีริกธาตุรอยพระบาทจำลองทำด้วยศิลาแลงและต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่รัฐบาลสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกามอบให้แก่รัฐบาลไทยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงจำนวนมากพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองและชุดผ้าพื้นเมืองไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อชื่นชมพระบารมีและแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครมีข้าราชการนักเรียนบุคลากรทางการศึกษาชาวไทยมุสลิมชาวไทยเชื้อสายจีนและประชาชนจากหลากหลายอาชีพในพื้นที่เทศบาลนครอุดรธานีและพื้นที่ใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเซอร์เบียในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐเซอร์เบียซึ่งตรงกับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พระท่านนายอเล็กซานดาบูชิชประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเซอร์เบียกรุงเบลเกรดในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐเซอร์เบียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเซอร์เบีย ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้ยืนยันอีกครั้งถึงคุณค่าของความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ประเทศไทยมีต่อสาธารณรัฐเซอร์เบียรวมถึงความร่วมมือที่มีต่อกันทั้งในระดับทวิภาคีและภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยเจตจำนงและความมุ่งมั่นร่วมกันประเทศไทยและสาธารณรัฐเซอร์เบียจะยังสร้างเสริมมิตรภาพและความร่วมมือในด้านการค้าการท่องเที่ยวและการศึกษาให้เจริญรุดหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดงาน China Fair สองพันยี่สิบห้า by ที ซี เอส เอ Study Work Travel ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปอาคารสยามสเคปเขตปทุมวันทรงเปิดงาน China Fair สองพันยี่สิบห้า by ที ซี เอส เอ Study Work Travel ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนซึ่งสมาคมนักเรียนไทยจีนร่วมกับฝ่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและสมาคมนักเรียนไทยในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงและมาเก๊าจัดขึ้น มีสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยสนับสนุนเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนและเพื่อแนะแนวการศึกษาการทำงานและการท่องเที่ยวในสาธารณรัฐประชาชนจีนรวมถึงส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศในด้านต่างๆให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงนาฏศิลป์จินตลีลาประยุกต์พื้นเมืองสี่ภาคเชื่อมสัมพันธ์ไทยจีนของนักเรียนโรงเรียนธนบุรีวรเทพีพลารักษ์เขตธนบุรีและการแสดงกู่เจิ้งของนักเรียนโรงเรียนนานาชาติคอนคอร์เดียนจังหวัดสมุทรปราการบทเพลงหนีเจินเมอซัวของเติ้งลี่จุนศิลปินชาวจีน ภายในงานมีองค์กรด้านการศึกษาและบริษัทชั้นนำด้านอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวของจีนออกบูธแนะนำและแนะแนวให้นักเรียนนักศึกษาผู้ที่กำลังหางานและผู้ที่สนใจเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศจีนได้รับข้อมูลถูกต้องครบถ้วน ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานชั้น เก้า อาคารสยามสเคปเขตปทุมวัน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปในการพระราชทานเพลิงศพพลตำรวจตรีเขจรสิริวัล วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครในการพระราชทานเพลิงศพพลตำรวจตรีเขจรสิริวัลซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปี พลตำรวจตรีเขจรสิริวัลเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บิดาชื่อนายเฉลิมสิริวัลอดีตอธิบดีกรมป่าไม้และมารดาชื่อนางละออสิริวัลจบชั้นมัธยมศึกษาที่วชิราวุธวิทยาลัยและเข้าศึกษาต่อคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เริ่มรับราชการกรมตำรวจในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ชีวิตข้าราชการตำรวจส่วนใหญ่ปฏิบัติหน้าที่ทางภาคใต้และได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ตำแหน่งสุดท้ายเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า พลตำรวจตรีเขจรใช้เวลาหลังเกษียณอายุราชการทำบุญกุศลและทำทานเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลอดีตข้าราชการระดับเก้ากรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขมีธิดาสองคนปัจจุบันหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลได้รับพระกรุณาธิคุณจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีให้ปฏิบัติหน้าที่ที่ปรึกษาโครงการ To be Number One และเลขาธิการมูลนิธิ To be Number One องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบถ้วยรางวัลพระราชทานในการแข่งขันฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบห้า วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการแข่งขันฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ณ สนามสุพัชลาไสยกรีฑาสถานแห่งชาติเขตปทุมวัน ฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาจัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อให้นิสิตและนักศึกษาทั้งสองสถาบันรักและสามัคคีมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน ปีนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันภายใต้แนวคิด Dawn of Memory ความทรงจำในวันใหม่ขับเคลื่อนในทุกให้ทุกคนก้าวไปสู่อนาคตที่มั่นคงและเข้มแข็ง มีนิสิตนักศึกษาและศิษย์เก่าทั้งสองสถาบันร่วมงานจำนวนมาก มีการแสดงแปลอักษรขบวนเฉลิมพระเกียรติขบวนพาเหรดขบวนสะท้อนสังคมอย่างสร้างสรรค์การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์มหาจุฬาลงกรณ์เพลงพระราชนิพนธ์ธรรมศาสตร์ยุงทองและการแข่งขันฟุตบอล ปีนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชนะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสองประตูต่อหนึ่งทำให้สถิติการแข่งขันที่ผ่านมาธรรมศาสตร์ชนะ ยี่สิบห้า ครั้งจุฬาชนะ สิบแปด ครั้งและเสมอกัน สามสิบสอง ครั้ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ